ทรงผมเปลี MM yeah, no! mm? um. ่ยนได้ทุกวันแต่ต้นเฟิร์สวันห้าเปลี่ยนไปนั้นไม่เปลี่ยนใจเลยนะไม่เปลี่ยนใจเลยนะห้าเปลี่ยนใจนะทัตัวทุกคนได้ยินใช่ไหมคะงงละ เล่นลำตัวลูกเล่นลำตัวลูกเอาป่ะไปจกกัดการไหมอมหือหนีกลับบ้านเ่ยเออ,เอ,อให้นอนคนเดียวเลยเออเอา้าวแล้วนอนด้วยกันเหรอลูกอ้าว <c oughs> เร็วแก,กตัวทันอยู่เร็วไม่ได้นอนด้วยกันเออโอเคโอเคสบายใจแล้วครับไม่เป็นไรเนาะห <c oughs> ล่นไปไหนครับหล่นไปยู่ย ที่เธอเอ้ยที่ะจะอะไรอ่ะไม่หนูส่งกันอย่างนี้แล้วไม่ไปอย่างไหนลงหรอใจหล่นในที่จะตุ่มแน่ราะว่าเฟ้มเฟ้มเฟ้ยมมาเอ้ยเรานั่งนิ่งทำอมอย่าบายบายนะกลับมา